เพจ Trangstory Thailand ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีนีคนใหม่นะคะ สาวใหญ่ห้วยยอดค่ะ ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ ห้า ใบรับ สามสิบ ล้านบาทไปเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ
คือบอกแม่ให้
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับสาวใหญ่คนดังกล่าวนะคะ
ให้ซื้อเลขทะเบียนคันเก่าไว้อะค่ะ ทะเบียนรถคันเก่าค่ะหกศูนย์สามก็เลยบอกแม่ซื้อไว้ตั้งแต่ต้นงวดอะค่ะ
ทราบชื่อก็คือน้าอีทนะคะ อายุหกสิบปี ซึ่งเป็นชาวตำบลห้วยยอด
แม่ก็เลยไปตามซื้อมา
อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังค่ะ มีอาชีพเป็นแม่บ้านแล้วก็เป็นอสมด้วยนะคะ
เอ่อซื้อประจำค่ะ
โดยน้าอีทพร้อมด้วยลูกสาวได้ถือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน ห้า ใบให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ และบอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าตนเองและครอบครัวได้เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.ห้วยยอดแล้วนะคะ
เอาไปทำบุญค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยน้าอีทบอกว่าเลขที่ซื้อเป็นเลขป้ายทะเบียนรถคันเก่าค่ะ
ตกใจ ตกใจดีใจค่ะ
ซึ่งจะซื้อเป็นประจำทุกงวด จะเน้นเลขท้ายสามตัวคือ หกศูนย์สาม มาคราวนี้ก็ถูกทีเดียว ห้า ใบรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
อ๋อซื้อจากนี่น้องห้องข้าง
และดีใจมาก หลังจากรู้ว่าถูกรางวัลนะคะ
แถวบ้านค่ะ
ก็ได้จุดประทัดแก้บนที่หน้าบ้านจำนวน หนึ่งหมื่น นัดค่ะ หลังจากนี้ตนเองและครอบครัวก็จะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญและลอตเตอรี่
ๆประทัดแล้ว
จุดประทัดแล้ว
ที่ซื้อนี่นะคะ มาจากแม่ค้าเจ้าประจำที่อยู่ใน
หมื่นนัด
หมื่นนัดค่ะค่ะ
หมู่บ้านเดียวกันค่ะ ในขณะที่พบว่ามีเพื่อนบ้านต่างแวะเวียนมาแสดงความยินดีกับน้าอีทเศรษฐีนีคนใหม่ชาวห้วยยอดเป็นจำนวนมากค่ะ
ลงแล้วค่ะ สองตัวอะไรอย่างนั้นแล้วก็ถูก
และเราก็ได้ขอไปสัมภาษณ์น้องจ๊ะนะคะแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ
ค่ะมาเลยค่ะ
ใจอยู่
ที่ขายลอตเตอรี่ให้กับน้าอีทนะคะ บอกว่าตนเองเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมาอยู่ที่จังหวัดตรังนานแล้วโดยยึดอาชีพเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ไม่ค่ะ คือซื้อเป็นใบหรือว่าอะไรอย่างนั้นแหละแต่ว่า ก็แล้วแต่พอเห็นเลขเป็นชุด
โดยขายประจำอยู่ที่ตลาดโคนหนังขำค่ะ และตนเองอยู่หมู่บ้านเดียวกับน้าอีทนะคะน้าอีทจะบอกให้ตนเองเก็บเลข
ค่ะ
หกศูนย์สาม ไว้ตลอดเลยค่ะทุกงวด
ใช่ค่ะ
มาวันนี้รางวัลที่หนึ่งออก หกศูนย์สาม
จ้า
ตนเองก็รีบตรวจรางวัลให้ด้วยนะคะ แต่เมื่อตรวจแล้วกลับถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ก็เลยรีบวิ่งไปบอกน้าอีทนะคะ ซึ่งบ้านอยู่ไม่ไกลกัน และตนเองก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากจนน้ำตาไหลแทนลูกค้าด้วยค่ะ ยังไงเพจ Trangstory Thailand ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีนีชาวห้วยยอดคนใหม่นะคะ เราขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เป็นอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
อ๋อเราขายลอตเตอรี่
ค่ะขายแล้วก็
เขาซื้อกับเราประจำไหมคะ
ก็เป็นเลขเฝ้าเบอร์รถเขาค่ะ
คือถ้าเรามีเราก็เอาไปให้เขา
ใช่ ใช่ค่ะจะสั่งได้ทุกงวด
ค่ะ
ซื้อแต่บังเอิญงวดนี้แตก <laughs> ใช่
วันนี้เต็ม แล้วเคยเคยมีประวัติที่เราขายมีถูกรางวัลสูงสุดเท่าไหร่อะที่
เออ สูงสุดได้แค่วันที่สองสองใบ แล้วก็
เราขายประจำอยู่ที่
ใช่จะมีจะมีลูกค้าอันนั้นเป็นลูกค้า กระบี่ฝากตรวจคือฝากร้านใช่แล้วก็ตรวจจะไม่โอนแต่ตังค์เลย
ซื้อ เราก็รู้สึกยังไงบ้างคะ
เออก็
ซื้อกับเราบ่อยๆ
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นยังกับถูกเองเลย เออร้องด้วย
อ๋อคนขายนั่งร้อง
โอ้
ดีใจ
เออดีใจแทนเขาด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เออ
ค่ะ
Trangstory Thailand รายงาน